บ้านเราแม่พี่น้อง ให้น้ำนา ไปบ้านสยาม ไปเบิ่งบ้านน้อยมันท่วมบ่ ความแตกต่างข้างนี่บ่มีท่วม ยังบ่ทันได้ไปเที่ยวบ่แม่นบ่มีท่วม ข้างนี้ยังบ่ทันได้ไปเท่าเด้อพี่น้อง <laughs> ความแตกต่าง
ถ่ายว่าถ่ายตั้งจำ
ว่าข้างนี่ ไป เลย ตั้งจำกัน น้ำมา น้ำมาปลาก็มี
<laughs> เออ
น้ำมามาปลาก็มีได้ก็เจ้า ได้เยอะแหละ พี่น้องอันนี้นี่เขาตั้งจำกัน
อืม อืม
ในบ้านครูพร
ไปเบิ่งไปเบิ่งน้ำทะเลเนาะ
เออเบิ่งน้ำกัน ท่วมทุกปีนี่
ทุกปี
ท่วมทุกปี
นี่แม่โคบมาจกเรานี่
นี่แมคโครมาลองมาจกแล้วมันนี่สิ มันนี่สิไปจกข้างบ้านยายแววซอยบ้านยายแวว
อืมเมืองทะเล
บ้านลุงเดิม เอ็ดนะคะ อันนี้บ้านใครก็
บ้านส้นห้วน
เออบ้านพ่อห้วน
บ้านพ่อห้วน
ยายหวานท่วมหมดแล้วพี่น้อง
นี่บ้านตาคำพัน
โอ้อันนี้บ้านตาคำพันกระท่วม
บ้านพระเฒ่าฝรั่งนี่
บ้านสอง ยังยาย ไปยังมาเบิ่งน้ำท่วม
เออ พันก็ไม่พอน้ำท่วมน่ะพัน
อ่ะ
เออบ้านโตมาท่วมเนาะเออไป
ก็
เออ
บ้านพ่อบุญทิพย์
เออเนี่ย
ท่วมแล้ว
ท่วมแล้วบ้านตัด บุญนะโอ้ ท่วมแค่นั้นนั่น
ท่วม
มันมาทั้งหลังนี่เนาะ
บนครัวตันก็ตา
ไปได้ยินเสียงแล้วที่อยู่
เออทันอยู่โอ้ค่อยดีดอกคนเถาะ
เนี่ยคุณหลังบ้านย้ายนี่มีคนอยู่เหรอ
เออบ้านยาย พี่น้องลอยกระทงใดยายแววมาทายแต่นี่ปีนี้บ่เห็นเราแล้ว
โอ้ผู้ช่วยงมเขาหลายบ่
ช่วย คนครัวทันบ่ ทันอยู่
เพิ่งหนักแข้งแล้ว
อืม เพิ่งมาแข่งในบ้าน
มันมาทางนี้ติ อืม
ถนน
เออปีไก่บ่ใช่เข่าปีนี้เข่าเบิดเนาะ
ท่วมเป็นช่วง
นี่สายนี่แม่พี่น้องไปบ่ได้เลยนี่
สาย โอ้สายนี่ไปบ้านยายเงาเนี่ย
ไปบ่ได้เลยนี่
ตันเลย แต่ก็ไปได้อยู่ แต่หักย่าน
โอ้ย บ่ไปดอกย่าน
ไปดอก
ย่านอยู่เพี้ยนเดียว เด้อ
<laughs> ค่ะ
คุณ
อืม อืม คันผู้นำ
มีผู้นำ
ผู้นำมารวมตัวกัน เอาทรายลง ที่
ไปเบิ่งน้ำห้องแมดบ่
ไปเบิ่งน้ำข้างในไปกัน เรียกว่าประธานได้กินข้าวค่ะมาตั้งแต่ตื่น
ไม่ได้กินแล้วมาแต่
ตั้งแต่ตีห้าคนขอโทษหา
บ้านยายพัดกับเขาแล้วนี่
โอ้นี่มันยายผัดกับเขานี่
นั่น โอ้
กินข้าวกับหยังยาย <laughs>
<laughs> เออน้ำ
กำลังท่วมแหละ อืมกำลังท่วม
กำลังเข้ากำลังเข้า
อ๋อ นี่เพิ่งกระสูบอยู่พี่น้อง
นี่ก็สูบออกนี่บ้านยายพิมพ์
บ้านบ้านไอ้ทวัฒน์ ยายพิมพ์เพิ่งสูบ เบิ่งน้ำห้องแม่เนาะ
สูบเออสูบได้มันก็สิเท่าไรเนาะ ว่า
มันก็บ่บ่ มันก็น้ำมาหลากเนาะ
อืม เนาะ
สูบได้มันก็ ขี่ไปบ่ได้นะ
บ่ได้ย่างไปติ ลองย่าง
กันไปดูจ้ะ บ้านยายพิน บ้านแม่พินคนงาม อืมเป็นสูบลงห้องห้องคุณ โอ้ทั้งพี่น้ำ มาได้ยังไงยายติวเนี่ย นี่น้ำห้องแม่จ้ะ สวัสดีค่ะ อืมพี่น้องใกล้จะถึงสะพานแล้ว
มาทางใด ทางนี้มันบ่หลายเลยน้ำรถมันสูงเนาะ เดี๋ยวนี้รถหรือยัง เออเดี๋ยวไปบ่ได้
อืม
อันนี้มาทางใดทางแค่แหละ
อืมลำไยค่ะ
พุ่นบ่ได้แล้วมันลึกแล้วเนาะมันมาติ๊กๆแล้วเนาะ
ฮะ
ชาวบ้านก่อนนะ
กินลำไยแหละ <laughs> ลำไยก็บ่มีราคาอ่ะ กำลังมาแหละน้ำนี่กำลังมาเจ้านี่ก็ยาย
เออกำลังมาแต่เจ้านี่นะฮะแม่กันว่าเดี๋ยวนี้พัดกับมันไปดีฮะ
<laughs> น้ำกำลังมาเจ้านี่ อืม ปีแล้วนี่บ่ท่วมเด้อซอยนี่ซอยนี่ปีแล้วท่วมก็บ่ท่วมเนาะ เออท่วมอยู่ แต่มันแห้งเร็ว พี่น้อง เป็นซอยบ้านผู้ดมเด้อจ้ะ ท่วมหมดเลย ก็บอกเข้า <laughs> ปีนี้เข้าเบิดท่านว่า
อันนี้รถเขาออกมานี่ รถเขาบอกออกไปไว้กันนั่น
เนี่ยจะได้มันบ่ได้ขายลำไย
เนี่ยก็ได้
จ้างเอ็มว่ากะจ้างมันปัน
แหละ
เดี๋ยวก็แจกหมูกินได้ค่ะ
ห้าไปขายได้พันสอง
<laughs> จ้างหมดปันห้าไปขายได้พันสอง
น้อยเจือกอยู่เพ่น้อย จ้างพันห้าขายได้พันสอง น้อยเจือกอยู่เพ่ ทีนี้จะได้นะเอาออกก็ว่า บ่มัดมัดมันขึ้น มัดกะตีนะจุ่มน้ำก็ไม่กินแฮะกะ
โอ้ย มันโล่ง
โอ้เขากินก้นนี่เขาใส่
มีก้นเนาะ
ทางนี้ทางอนามัยอนามัยกระท่วมแล้ว <laughs> อนามัยกระท่วมแล้ว นี่บ้านอุ้ยบุดาเข้าแล้วก้ามื้อเช้านี่บ่ทันได้เข้า
เอาแล้วไปบ่ได้ ไปบ่ได้
อืม
ตึกนี้แล้วแท่น ไปไปอนามัย
อนามัยพี่น้อง อ่า มื้อนี้อนามัยนัดฉีดวัคซีนได้ปิดแล้วค่ะ เป็นสายอนามัยนะคะ
อืมปิดประตูแล้วนี่ไปเข้าทางพุ่น
ประตูแล้วไม่ทำการแล้ว
คุณอ่ะถนนซอยอ่ะ
นี่ ตะเวทมา ตะเวทมาขนความเมื่อเช้านี่เช้าของบ้านหลังนี้นะ
นี่ไปตรงที่
นี่บ้านยายเฉา พี่น้อง
อืม
โอ้ เทศบาลเอารถมาจกมาถมแล้วค่ะ
บ้านน้องแม่ล่ะ
คือให้ฮึหน้าคุ้นๆ ที่แรกว่าสิเอามืออื่นแล้วบ่ได้มื้อนี้
ไอ้
ได้กินข้าวกันกันนี่
บ้านมาก่อนตรง
ฮะ
ว่าผมไป
กินเจ้า
ได้เก็บยังไงเหรอตะกร้าเขาขอไปทอดเดี๋ยวเขาถึงเที่ยว รถจอไปได้
มาตั้งแต่ตีห้าเนี่ยเขาโทรห้อง
เอาละมาเบิกรถกันเนาะแล้วก็ประเด็นอยู่ฮะละ ฮะ
รถแมคโครมาจก เอาแมคโครมาจก รถเทศบาล ไป มาจะถอยหน่อย
ไปหน่อย อืม
เออนี่ น้ำ ไปแล้ว
เจ้าอ่ะ เจ้าเขาจะเผยนะ
โอ้ หัวใจแล้วนะ
<laughs> <laughs>
ฝั่งทางนี้บ่มีนะ เนี่ยน้ำทั้งแม่
มาตึกนี้แล้วด้วยนะ
น้ำเริ่มมาแล้วจ้า
มาตึกนี้แล้วนี่
ตรงสว่าน
โอ้มาตึกนี้แล้วนี่ ไหลแล้วด้วยเนี่ยไหลมาตึกนี้แล้วด้วยเนี่ย เรา
เตรียมโตไว้เท่าว่าเจ้า
ไหลเข้าบ้านย้ายบัวแล้วนั่น
บ่เข้าเที่ย
บ่เข้าเที่ย
จ้า
เตรียมตัวแล้วเนี่ย
เลย <laughs> บ้านยายยุ่นเขาแล้ว
บ้านยายยุ่นเข้ามองหน้าบ้านนี่แล้วแต่มันสูงอยู่
แต่มันสูงอยู่
นี่นี่ มันก็ไหล
บ้านลายทั้งพุ่นไปบ่ได้แล้ว
มันก็ไหลอยู่เนาะมันไหลบ่ทัน
นี่ก็น้อยเด้อพี่น้อง สักข้างกัน น้ำของบ้าน อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีด้วย
ไป
ปาเถอะ
ปากกาไพ่พุ่นน่ะ
ผมเบิดเนาะ บ้านเฮียนี่ ตั้งสูบน้ำ ให้นอกให้นาท่วมเบิดเลย ให้นอกบ้านสูงบ่ท่วม
ไปเพื่อนแม่พูดอ่ะ
ท่วมบ่ในบ้านท่วมบ่
ผมแล้วกำลังหาสายอยู่นี่
เออเขาไป ลงไว้หมู่สิบเอ็ดเนี่ย
บอกเขาว่าพี่อยากรับรับรับ
เขาอันเขาใส่กระสอบแล้วเขาหาแจก
ใช่
อยู่พุ่นละเจ้าต้องเจ้าต้องไปพุ่น
โอ้ แค่ตอนหาแขก
เออใครต้องการเนี่ยเขา ใช้ไปลงไว้พุ่นแล้วเขาเอาใส่กระสอบเดี๋ยวนี้
จะพูดอยู่เอ็นพูดอ่ะแต่ถ้ามันพูดอยู่
อยู่ศาลาประชาคมน่ะ
ข้างบ้านยาตาบุญ
มองร้านน่ะมองร้านน่ะจ้ะ
ข้างร้านยาตาบุญ
จ้ะ เขาไปลงไปลายร่ำแล้ว
ไม่เอาของมาแจก
<laughs> แจกจังได้แต่อยู่บ้านก็บ่มีใครไปแจก
ว่าผู้ใดก็แต่งตัวงามแท้มาแจกของว่าวะ
<laughs> มันบ่ใช่มีไปสูบเพื่อหยัง
มันคันปล่อยที่อาจหัวเข้าไปไหนคนเนี่ยเนาะ
ฮะ
ปล่อยปิดไปได้อ่ะ
เออ นี่ก็กั้นได้ดีอยู่เนาะ
มันต้องกั้นไว้กั้นของชาติแล้วใครนี่ขนาด
อืม
หูมันหลายคักคอมเมนต์ปล่อยนี่กับบ่เหลียดอก
ต้นเนี่ยตายแน่นอน
ตายแน่นอนเอาไปตำตุ่ม
น้องลูกหลาน อืมเอากระสอบทรายมาก็สิเอา ขนทรายใส่กระสอบก็ไปทับหน้าบ้านไผหน้าบ้านมัน เบื้องต้น ผู้เสียจังใดเนาะมันน้ำหลาย พากันขนทราย อ้าวยายคือเอารถเคียงมาใส่ทราย
โอ้ยมาตีกัน
<laughs>
ตีนี่
ทรายมาใส่ กระสอบใส่ทราย
มันจะซอยพ่อมันอยู่ ตักไปตักมันเด้อมัน
ตักใครตักมันขึ้น
ตักเอาตักเอาผู้ใดอยากได้อ่ะโวยเซ่ก็ได้บานยัง ตักเอาเลยตักเอาเลย ถ้าอยากได้ก็โทรอีกเด้อมันสิบ่มีเด้สายอ่ะ มันดูกระทัน เอาเลยเอาเลย แหงไผแหงมัน
ตักได้ไหมครับตัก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 แล้วก็เอา
ไปครับตักเอารถใส่นี่ เอาหลายบ่ เอาละจ้าฉันเนี่ย ใส่กระสอบแล้วเอา
จะไปเอาลายลายมันหนัก
จะเอาหลายๆมันหนักด้วยทำนี่แล้วค่ะ หนักก็สิเอาหลายบ่
ตอนนี้ไปเอา อ้าว
โอ้ย
แห้งไผแห้งมัน
แหงมันสำนักระเบียบหามัน
มาคุณ เอามาเลย ไป แก้วมาสูบเลยดิมันจะไปออกเออเออ มันน้ำมันมาหลายเนาะกำลังมา